โครงการพัฒนาประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้านการข่าว เป็นโครงการภายใต้แผนงานเพื่อประสิทธิภาพงานข่าวกรอง และบูรณาการฐานข้อมูลความมั่นคงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นแผนงานที่มีกอรมน และกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานเจ้าภาพ การพัฒนาประสิทธิภาพและการประสานงานการข่าวกรองจากทั้งภาครัฐและภาคประชาชน เพื่อให้ได้มาซึ่งข่าวสารและข่าวกรอง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและความมั่นคง โครงการพัฒนาประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้านการข่าว จึงเป็นโครงการที่มีเป้าหมายในการปฏิบัติงานข่าวกรองและต่อต้านข่าวกรอง หน่วยงานความมั่นคงสามารถควบคุมพื้นที่ และป้องกันการก่อเหตุรุนแรงได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหลักและเมืองรองของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการดังกล่าวมีตัวชี้วัดดังนี้ 1. ร้อยละเป้าหมายด้านการข่าวที่สามารถเข้าถึง และขยายผลไปสู่การยุติความเคลื่อนไหวหรือทำลายกลุ่มขบวนการ 2. จำนวนรายงานข่าวสารและต่อต้านข่าวกรองที่สามารถแจ้งเตือนเพื่อระงับเหตุ ยับยั้ง และป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 3. จำนวนรายงานข่าวสารและรายงานข่าวกรองที่สนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. สถิติการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เป้าหมาย
การประเมินผลไตรมาส 3 คิดเป็นร้อยละ 100
ดังนั้นการมีข้อมูลเบาะแสและสถานการณ์ต่างๆ จากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ และได้รับข้อมูลถูกต้องแม่นยำ จะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการอย่างยิ่ง ทำให้สามารถนำข้อมูลข่าวสารมาใช้ประโยชน์ในการบังคับใช้กฎหมาย ดำเนินมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหา ตลอดจนช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ได้อย่างทันต่อสถานการณ์นั่นเองครับ